วันนี้นะคะจะมารีวิว WemasterTrade WemasterTrade คืออะไรก็คือการเทรดแบบเสมือนจริง แต่ได้รับรางวัลจริง ก็คือการเทรดของเขาเนี่ยก็คือเขาจะมีเงินลงทุนมาให้เราก้อนหนึ่ง แล้วแต่เราจะเลือกแพ็กเกจการลงทุนก็คือเราก็สามารถเลือกแพ็กเกจได้ แล้วก็เราก็ต้องเสียค่าธรรมเนียมในการเลือกแพ็กเกจตรงนี้ WemasterTrade ดียังไงก็คือเราไม่ต้องไปใช้เงินตัวเองในการลงทุนนะเขาจะให้เงินลงทุนเรามาก้อนหนึ่งถือว่าเยอะมาก เราไม่ต้องใช้เวลาแบบหาเงินเพื่อมาลงทุนแบบเยอะๆ ให้ทุนยังไงมันก็จะมี 2 แบบก็คือเป็นแบบ Challenge นะคะ สามารถเลือกแพ็กเกจได้นะ ก็ตั้งแต่แพ็กเกจท้าทายนะ ก็คือ Challenge นั่นเองนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ 10,000 25,000 50,000 แล้วก็ 100,000 นะคะ 10,000 ค่าธรรมเนียมแรกเข้าเป็นยังไงก็แล้วแต่โปรโมชั่นของเขานะ ก็ลองคลิกโปรโมชั่นของเขาดูนะ อันนี้ลองอธิบายคร่าวๆเฉยๆนะว่า อย่างเช่นสมมุติเราซื้อแพ็กเกจ 10,000 เนี่ยเขาก็จะมีข้อกำหนดมาให้เราว่าคุณสามารถที่จะขาดทุนต่อวันเนี่ยก็คือขาดทุนได้ 5% นะคะ overall เลยเนี่ยสามารถขาดทุนได้ 10% นะคะสนใจที่จะเลือกแพ็กเกจไหนก็ลองดูนะคะ เทรดจริงได้เงินจริงนะคะ คือเขาให้เงินกำไรให้เราเนี่ยมากถึง 90% เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเบิกได้เนี่ย 1-3 วันเราก็เบิกได้แล้วนะ แต่วันนี้ที่จะมาอธิบายก็คือแพ็กเกจแบบได้ทันทีนะคะ แพ็กเกจแบบทันที มันก็มีการให้เลือกประเภทของบัญชีเหมือนกัน 466 50 10 50 50 10 no PC หรือก็ 50 0 นะคะ <laughs> แต่วันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ 50 0 นะคะ ก็คือจะบอกว่าทำไมถึงจะมารีวิวแพ็กเกจ 50 0 นะ เพราะว่าอะไรเดี๋ยวมาดูกัน ตัวนี้เป็นตัวที่แบบว่าสามารถเทรดได้ทันทีเลยนะ ก็เหมือนกันก็จะมี range ให้เลือกเหมือนกัน ก็คือจะมี 10,000 มี 25,000 มี 50,000 แล้วก็ 100,000 นะคะ อัตราการแลกเข้าก็แล้วแต่โปรโมชั่นของเขาเลยนะ ลองคลิกได้ มันก็จะมีให้เลือกเป็นโปรโมชั่นนะ เราก็ลองเลือกดู แต่วันนี้จะอธิบายแบบนี้ ว่าทำไมมันแตกต่างกันนะคะ ดูอย่าง 50 10 ถ้าเราซื้อแพ็กเกจ 10,000 เนี่ย แลกเข้า 56 ดอลลาร์ ส่วน 50 zero ค่าแลกเข้าสูงขึ้น มันต้องมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะคะ อย่างเช่น 50 10 เนี่ยเขาเรียกข้อกำหนดของเขาก็เหมือนกันเลย ก็คือ 1 วันเนี่ยคุณสามารถที่จะขาดทุนได้ 5% นะคะ overall เลยก็คือ 10% ของทุนที่เราใช้นะ ส่วนตัวนี้ทำไมกำไรเขามี target ของกำไรนะ 50 10 10 หลังหมายถึงว่าคุณต้องทำกำไรให้เขาเนี่ย 10% คุณถึงสามารถที่จะถอนออกได้ สามารถที่จะ withdraw ได้นะคะ ส่วน 50 0 นะ เหมือนกันหมดเลยขาดทุนต่อวันก็คือไม่เกินเท่านี้ overall ก็คือห้ามเกิน 10 target ในการ เบิกเงินกำไรอ่ะมันไม่มี target คุณสามารถที่จะเบิกได้เลย คุณได้กำไรเท่าไหร่คุณก็เบิกได้เลย ไม่จำเป็นต้องแบบเฮ้ย10%แล้วคุณค่อยเบิกนะ เพราะฉะนั้นดู 50 zero เป็นแบบนี้นี่เองนะ เราลงทุนเท่านี้แต่เขาให้เงินในการเทรดเราเยอะมากเลยนะ ก็ลองศึกษากันดูเนาะ ก็วันนี้จะมารีวิวตรงนี้แหละให้ดูนะคะ แพ็กเกจ 50 zero นะคะ คือทุกอย่างอะเนาะการลงทุนมันก็มีความเสี่ยงนะคะ จะลงทุนอะไรก็อยากให้ศึกษาให้ดีๆนะคะ ก็ลองดูนะคะ ก็แค่นี้เนาะมารีวิวตัวนี้ 50 Zero WemasterTrade สวัสดีค่ะ